สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะแผนเทรดทองคำกันดีกว่าครับสำหรับวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 นะครับ มาดูกันเลยว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
และคำถามแรกเลยที่ต้องถามกันก่อนเลยก็คือ มีแผนเทรดทองคำสำหรับวันนี้กันหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีเนี่ยไม่เป็นไรเลยครับ เรามาหาคำตอบไปด้วยกัน
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมใหญ่ๆ ของแผนในวันนี้กันก่อนเลยดีกว่า จะได้เข้าใจคอนเซปต์หลักๆว่า เอ๊ะตรรกะเบื้องหลังกลยุทธ์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไง คือต้องบอกว่าหัวใจหลักของแผนนี้เลยนะครับ ก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมกับทุกสถานการณ์เลยครับ เขาแบ่งกลยุทธ์ออกเป็น 2 ทางหลักๆ เลย คือไม่ว่าราคาจะวิ่งขึ้น หรือจะวิ่งลง เรามีแผนรองรับไว้หมดครับ
ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดลึกๆนะครับ มีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่ต้องรู้ก่อนเลยก็คือ แผนทั้งหมดเนี่ยจะใช้สิ่งที่เรียกว่า pending order ครับ หรือพูดง่ายๆก็คือการตั้งคำสั่งซื้อขายเอาไว้ล่วงหน้านั่นเอง นี่แหละครับคือเครื่องมือหลักของเรา
และแน่นอนครับ เทรดแล้วก็ต้องมีตัวช่วยบริหารความเสี่ยงด้วย ซึ่งในแผนนี้เนี่ยเขาใช้ stop loss หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า SL นี่แหละครับ เป็นเหมือนกับ safety breaker เลย เพื่อจำกัดความเสียหายไม่ให้บานปลายนั่นเอง
ในทางตรงกันข้ามล่ะครับ ถ้าเทรดแล้วมันถูกทาง มีกำไรขึ้นมา แผนนี้ก็ไม่ปล่อยให้ลอยไปเฉยๆนะครับ เขามีจุดที่เรียกว่า take profit หรือ TP กำหนดเอาไว้ชัดเจนเหมือนกัน เรียกว่าถึงเป้าปุ๊บ ล็อกกำไรปั๊บเลย
เอาละครับ และนี่คือภาพที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ เหมือนเป็นแผนที่สนามรบของเราในวันนี้แหละครับ ตัวเลขที่เห็นทั้งหมดนี่แหละครับ คือระดับแนวต้าน แนวรับที่สำคัญมากๆ ซึ่งทุกการกระทำในแผนของเราเนี่ย จะเริ่มต้นจากตัวเลขพวกนี้ทั้งหมดเลยครับ
โอเค เมื่อเห็นภาพรวมแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกกันทีละแผนเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่สถานการณ์แรก แผน A ครับ สมมุติว่าถ้าราคาทองคำมันวิ่งขึ้นล่ะ เราจะทำยังไง ไปดูกันครับ สำหรับแผน A นะครับ คอนเซปต์หลักๆ เลยก็คือ เราจะเล่นหน้า short sell ครับ หรือพูดง่ายๆ คือการดักขายนั่นเอง เราจะรอจังหวะที่ราคาเนี่ยมันพุ่งขึ้นไป ไปชนกับแนวต้านสำคัญสำคัญ เพราะตรงนั้นแหละครับ คือจุดที่เราคาดว่าแรงซื้อมันน่าจะเริ่มหมดแรงแล้ว
จุดปฏิบัติการแรกของแผน A นะครับ จะเริ่มขึ้นเมื่อราคาเข้าไปในโซน 4,060 ถึง 4,070 ทีนี้มาดูคำสั่งกันแบบชัดๆเลยครับว่าจะต้องทำยังไง
สำหรับชุดแรกเลยนะครับ เราจะตั้ง pending order เป็นแบบ sell limit รอไว้เลยที่ 4060 กับ 4070 ตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ที่ 4065 กับ 4075 และเป้าหมายทำกำไรหรือ take profit ก็คือ 4030 ครับ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้เป๊ะๆเลย
แล้วคำถามคือ ถ้ามันไม่กลับตัวล่ะ ถ้ามันแรงจัดทะลุแนวต้านแรกขึ้นไปอีก จะทำยังไง ไม่ต้องห่วงครับ แผนนี้เขามีด่านที่ 2 เตรียมไว้แล้ว
ที่ด่าน 2 นี้ถ้าหากราคาพุ่งไปถึงโซน 4080 กับ 4090 นะครับ เราก็จะตั้ง sell limit ดักไว้อีกชุดหนึ่งเลย โดยมี stop loss ที่ 4085 กับ 4095 และเป้าทำกำไรก็จะอยู่ที่ 4050 ครับ
และถ้ามันยังไม่ยอมลงอีกล่ะครับ ถ้าแรงซื้อมันมหาศาลจริง ๆ นี่คือด่านสุดท้ายของแผน A แล้วครับ
ชุดสุดท้ายเนี่ยจะดักรออยู่ที่แนวต้าน 4,095 กับ 4,100 เลยครับ และทั้งหมดนี้แหละครับ คือกลยุทธ์แบบ 3 ชั้น หรือ 3 ไม้สำหรับรับมือกับตลาดที่เป็นขาขึ้นนั่นเอง เอาละครับ นั่นคือแผนสำหรับตลาดขาขึ้น ทีนี้เรามาพลิกเกมดูอีกด้านหนึ่งกันบ้าง ในสถานการณ์ตรงกันข้ามเลย ถ้าเกิดว่าราคามันไม่ได้ขึ้นแต่กลับร่วงลงมาล่ะ เราก็จะเข้าสู่แผน B ครับ แผน B เนี่ยต้องบอกว่ามันคือภาพสะท้อนของแผน A แบบกลับด้านเลยครับ คือแทนที่เราจะไปดักขายที่แนวต้าน คราวนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นดักซื้อ ตอนที่ราคามันลงมาทดสอบที่แนวรับสำคัญสำคัญ เพราะเราคาดว่าตรงนั้นน่าจะมีคนรอซื้อกลับเข้ามานั่นเองครับ จุดปฏิบัติการแรกของฝั่งซื้อหรือแผน B นะครับ จะอยู่ในโซน 3,900 ถึง 3,890 ครับ
สำหรับไม้แรกนี้เลยนะครับ เราก็จะตั้ง pending order เป็นแบบ buy limit รอไว้ที่ 3900 กับ 3890 ส่วน stop loss จะอยู่ที่ 3895 กับ 3885 และตั้งเป้าหมายทำกำไรหรือ take profit ไว้ที่ 3930 ครับ
และแน่นอนครับ ก็เหมือนกับแผน A เป๊ะๆเลย ถ้าเกิดว่าราคามันยังร่วงลงไปอีก แผนนี้ก็มีแนวรับด่านที่ 2 กับด่านที่ 3 รออยู่เหมือนกันครับ ที่โซน 3880 กับ 3870 และ 3865 กับ 3860 ซึ่งก็จะใช้ตรรกะการเข้าซื้อแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ โอเคครับ พอเราเห็นทั้งแผน A และแผน B แล้ว ทีนี้เรามาลองถอยออกมาดูภาพใหญ่กันอีกทีนะครับ มาสรุปกันดีกว่าว่าตรรกะสำคัญ หรือหัวใจที่อยู่เบื้องหลังกลยุทธ์ทั้งหมดนี้ มันคืออะไรกันแน่ หัวใจของมันจริงๆ ก็คือกลยุทธ์ 2 หน้านี่แหละครับ หรือที่เขาเรียกว่า sales on strength กับ buy on weakness ถ้าจะพูดให้เห็นภาพก็คือ พอราคาแข็งแกร่งวิ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้าน เราจะขาย แต่พอราคามันอ่อนแอร่วงลงมาทดสอบแนวรับ เราก็จะซื้อครับ นี่คือแก่นของมันเลย ถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญที่น่าเอาไปปรับใช้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งเลยคือการเตรียมพร้อมรับมือตลาดทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะขึ้นหรือลง เรามีแผนเสมอ 2 คือการเข้าเทรดแบบเป็นชั้นๆ หรือแบ่งไม้นั่นเองครับ และที่สำคัญที่สุดข้อ 3 ก็คือ ทุกๆการเทรด มีการวางแผนเรื่อง stop loss และ take profit เอาไว้ล่วงหน้าอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงล้วนๆเลยครับ และทั้งหมดที่เราคุยกันมาแล้วครับ มันก็พาเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ แล้วสุดท้ายตลาดจะเลือกเดินทางไหน เขาจะเดินตามแผน A หรือจะเดินตามแผน B ซึ่งแน่นอนครับว่าคำตอบนี้ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้ มีแต่ตลาดเท่านั้นที่จะเป็นคนให้คำตอบกับเราครับ